เอาขอไอ้นั่นหน่อย ขอไอ้ไม้ครับ ต้นเหตุปฐมเหตุมาจากไอ้นี้นะปฐม เหตุอ่ะ ไม่ครับคุณอะไรครับ
เข้าใกล้มาอีกนิดนึงมาค่ะ เอกสารชิ้นนี้นะคะ
เดี๋ยวโทษโอเค
เอกสารชิ้นนี้นะคะ คือเอกสารที่ทนายของทางวัดนาป่าพงเนี่ยนะคะ ได้นำขึ้นแถลงข่าว โดยที่ทางทนายเนี่ยบอกกับประชาชนและผู้บริจาคว่าเงินคงเหลือล่าสุด ที่อยู่ใน Stiftung ก็คือเงินอยู่ในมูลนิธิจำนวน 199,999 ตีเป็นตัวเลขกลมๆอย่างนี้คือ 200,000 นะคะ ไม่เป็นความจริงค่ะ เงินไม่ในธนาคาร จะอธิบายอย่างนี้ว่าเงินเมื่อไปสู่มูลนิธิให้เรานึกภาพกล่องทั้งหมด3กล่อง กล่องที่1เรียกว่าบัญชีมูลนิธินะคะ กล่องที่2เรียกว่าพอร์ตการลงทุน อันนี้ถ้านักลงทุนจะเข้าใจ พอร์ตการลงทุน กล่องที่3เรียกว่าพอร์ตเรียกว่ากล่องผลิตภัณฑ์ นะคะจำไว้นะคะ กล่องที่1เรียกว่าเงินกล่องเงินที่อยู่ในมูลนิธิ กล่องที่2เรียกว่าพอร์ตการลงทุน กล่องที่3เรียกว่าผลิตภัณฑ์นะคะ เงินจำนวนนี้คือเงินในพอร์ตการลงทุน มันจริงๆมันไม่ใช่เงิน เพราะตัวนี้มันคือเงินของกล่องที่1ถูกนำไปซื้อมูลค่าการลงทุน แปลว่าเงินในกล่องที่1คือยังไงคะ ไม่มี มันแปลงไปเป็นมูลค่าการลงทุนหมดแล้ว และ status ณปัจจุบันในวันที่ 13 คือติดลบ แปลว่าลบ 4.3% ติดลบ 4.3% นะคะ ขาดทุน 4.3% และ 4 ตัวนี้คือผลิตภัณฑ์ที่เขาซื้อ คือหน่วยลงทุนที่เขาไปลงทุนนะคะ แต่ละตัวจะมีตัวเลขแดงนี่คือติดลบ ตัวเลขเขียวนี่คือกำไร มีขาดทุนมีกำไร ให้ดูตัวนี้ ที่ลิงก์ว่าอะไรที่เป็นตัวลิงก์ว่าเงินจากกล่องของมูลนิธิไปสู่พอร์ตล่ะ ตัวนี้ นี่คือเลขที่บัญชีนะคะ ให้ดูตัวเลขนี้ 94984 900 นะคะ จากบัญชี Stiftung พุทธวจนะเยอรมัน
มูลนิธิ
Stiftung แปลว่ามูลนิธิ มูลนิธิพุทธวจนะเยอรมันนะคะ แล้วมาดูตัวนี้
โอเคครับไปถือไว้ตรงนู้นถือไว้ตรงนั้นโอเค
ทีนี้เรามาดูตัวนี้
ตรงนี้นัดมานี่มัน
นะมันนี่นะ
ตรงนี้โอเคนั่นแหละโอเคครับ
นัดก็สายตาสั้นนะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะ ไอ้สายตายาว อันนี้นะคะ ที่เราเห็นเนี่ยคือเลขคู่ค้า คือเลขธุรกิจ เรียกว่าเลขสัญญา แปลว่าเขามีการทำสัญญากัน ตัวนี้คือการยืนยันการลงทุน นะคะ ที่มีการยืนยันณวันที่ 31 ธันวาคมปี 2564 นะคะ
เดี๋ยวให้ดูให้
2564 หมายความว่า เลขการลงทุนคือตัวนี้ คือเลขสัญญา แล้วเงินที่มาจากตรงนี้มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้ มาดูที่นี่ อันนี้คือตัวภาษาเยอรมันนะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นเลขบัญชีการลงทุนไหมคะ984 984 6900 984 6900 เลขบัญชีคือเลขพอร์ต เข้าใจยังคะเลขบัญชีคือเลขพอร์ตแปลว่าเงินมันถูกแปลงไปเป็นมูลค่าการสั่งซื้อ เป็นมูลค่าไปหมดเรียบร้อยแล้วในผลิตภัณฑ์ทั้งหมด4ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ตัวที่1คือตัวที่เรียกว่า BFS ตัวนี้นะคะตัวนี้คือตัวนี้ ลิงก์กัน ตัวนี้คือตัวนี้นะคะนำไปซื้อ 75,000 ยูโรค่ะ ตัวนี้นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือตัวนี้ ตัวที่2นี่ นำไปซื้อ 80,000 ยูโร นะคะ นำไปซื้อ 80,000 ยูโรตัวนี้คือตัวที่3ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ นำไปซื้อ เป็นจำนวน 25,000 ยูโร นะคะ ตัวนี้ ตัวที่4ตัวนี้ นะคะ คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตัวที่4นำไปซื้อเป็นจำนวน 20,000 ยูโร เบ็ดเสร็จทั้งหมดเมื่อรวมกับที่ขาดทุนแล้วจะเท่ากับ 200,000 ยูโร ถามว่า10,000หายไปไหนหายไปจาก 4.73 ค่ะ หมายความว่าท่านนำเงินนี้ไปลงทุน แล้วขาดทุน เงินตัวนี้มันหมดสภาพการเป็นเงินไปแล้วเมื่อเรานำเงินไปซื้อผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้วไปสู่พอร์ตการลงทุนในพอร์ตไม่มีคำว่าเงิน ไม่มีคำว่าเงินคำว่าเงินเนี่ยมันจะต้องถูกมีแต่เงินกับตัวเลขที่มันคงที่และเพิ่มขึ้นจากดอกเบี้ยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนำไปลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงหมายความว่าเพิ่มหรือลดก็ได้ เงินมันจึงหายไปได้ เมื่อมูลค่ามันหายไปแล้วเอาเงินกลับมาได้ไหมเอากลับมาไม่ได้ วิธีการเอาเงินกลับมาเราต้องแปลงมูลค่าให้เป็นเงินด้วยการขายหุ้นขายพอร์ตทั้งหมดหรือปิดพอร์ตไปแล้วเงินจากพอร์ตมันจะกลับคืนสู่เงินใน เงินจากมูลค่าที่ขาย แล้วนะคะ มันจะกลับคืนสู่บัญชีประเด็นก็คือเงินนี้คือเงินวัด เรียกว่าเป็นทรัพย์นอกพาณิชย์หมายความว่ามันไม่สามารถเอาไปแสวงหาประโยชน์ใดๆได้ดังนั้นการเอาไปทำแบบนี้จึงทำไม่ได้นะคะในกรณีนี้นะคะใครล่ะเป็นผู้สั่งการทำ คนที่สั่งการทำคือประธานมูลนิธิ พุทธวจนะเยอรมนีแล้วใครเป็นประธานมูลนิธิพุทธวจนะเยอรมนี ประธานมูลนิธิพุทธวจนะ เยอรมนีก็คือพระคึกฤทธิ์โสธิพโลค่ะ เป็นประธานเพราะฉะนั้นท่านแต่เพียงผู้เดียวนะคะที่มีอำนาจในการสั่งการทุกสิ่งทุกอย่างโดยท่านสั่งการทั้งหมด เอกสารชิ้นนี้นะคะ ขอให้ผู้สื่อข่าว เห็นชื่อไหมคะ พระคึกฤทธิ์ โสติพโล เป็นเอกสารที่ได้รับการอนุมัติจัดตั้งมูลนิธิโดย President นะคะ เพราะนั้นประธานเป็นผู้มีอำนาจในการสั่งการในการสั่งให้ซื้อหรือขายหุ้นได้ แล้วท่านสั่งผ่านใคร ท่านพูดภาษาเยอรมันไม่ได้ ทีนี้ธนาคารเวลาที่ธนาคารก็เหมือนกับโบรกเกอร์ เวลาที่จะหุ้นตัวไหนดีที่จะต้องไปซื้อ หรือน่าเก็งกำไร ก็จะโทรมาถามอันนี้ซื้อไหม อันนี้เอายังไง จะถามผ่านชาวเยอรมันคนหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ปรึกษา เป็นจิตอาสา ไม่มีเงินเดือน ไม่มีอะไรเลย ทำหน้าที่เป็นล่ามให้นะ คนนั้นก็คือนายโรเบิร์ตค่ะ นายโรเบิร์ตนะอะไรนะ
พีเบอร์ค่ะ
พีเบอร์ นายโรเบิร์ตพีเบอร์ค่ะ คนนี้ค่ะ มันจึงปรากฏชื่อนายโรเบิร์ตพีเบอร์ เนี่ยนะคะ เนี่ยนายโรเบิร์ตพีเบอร์ เป็นผู้อนุมัติการสั่งซื้อสิ่งทุกอย่าง แต่นายโรเบิร์ตพีเบอร์ไม่ได้มีชื่อเป็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ make sense อยู่แล้วว่านายพีเบิร์ตโรเบิร์ตทำอะไรไม่ได้ นอกจากล่ามแปลภาษา ทั้งหมดก็ประมาณนี้ค่ะ
ครับเอามา
โอเคทนาย
อีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวอีกหนึ่งประเด็นหนึ่งอ่ะ เอาละครับ เอามาตรงนี้ครับ ประเด็นหนึ่ง มาครับ ประเด็นมันก็มีอยู่นะฮะที่เขาพูดว่า เรื่องการฟอกเงินนะครับเดี๋ยวจะให้การฟอกเงิน เขาบอกว่า พระคึกฤทธิ์เนี่ยพระคึกฤทธิ์เนี่ยนะครับถูกยกฟ้องนะครับถูกยกฟ้อง ข้อหายักยอกทรัพย์ ไม่มีความผิดจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวให้ทนายฟ้าใสอธิบายอ่ะเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ พี่ไหน เอาเลยครับ
อันเนี้ยค่ะ เรื่องที่เขาบอกว่ายกฟ้องเพราะว่าไม่มีการกระทำความผิด อันเนี้ยเราจะสามารถอ่านได้จากอันเนี้ยเป็นภาษาเยอรมันก็น่าจะพอเดาออก เขายกฟ้องตามประมวลกฎหมายวิอาญา มาตรา 170 วรรค 2 สาเหตุที่ยกฟ้องก็คือ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 3 แล้วก็มาตรา 7 วรรค 1 วรรค 2 ประมวลกฎหมายวิอาญามาตรา 170 วรรค 2 ถ้าเทียบกับกฎหมายไทยแล้วก็คือกฎหมายประมวลกฎหมายวิธีอาญาวิธีอาญามาตรา
วิธีไปข่าวมายา
143 145 ก็คือพนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้อง สาเหตุที่สั่งไม่ฟ้องตามมาตรา 3 ก็คือปอาญามาตรา 3 ก็คือเขตอำนาจศาล เขตอำนาจศาลเพราะว่าไม่ได้อยู่ใน
เยอรมัน
เยอรมนีแต่ว่าอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์แทน
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักร จะได้รับโทษในราชอาณาจักรก็ต่อเมื่อต้องตามมาตรา 7 ทีเนี้ยสาเหตุที่ยกฟ้องตามมาตรา 7 ของประมวลกฎหมายอาญาของประเทศเยอรมัน ก็คือว่าต้องเป็นคนเยอรมนีหรือว่าการกระทำความผิดส่วนใดส่วนหนึ่ง เกิดขึ้นในประเทศเยอรมนี ซึ่งในเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ มันก็เลยไม่เข้า
กฎหมาย
ความผิดของประเทศเยอรมนี ทีเนี้ยสาเหตุเนี่ยปกติแล้วอะค่ะวิธีการยกฟ้องเนี่ยในเมื่อมันไม่ต้องตามมาตรา 3 หรือมาตรา 7 ของประมวลกฎหมายอาญาของประเทศเยอรมนีมันก็เลยไม่ต้องที่จะวินิจฉัยในเนื้อหาแห่งคดี
อืม
ศาลก็ยกฟ้องไม่ใช่ศาลยกฟ้องอัยการก็เลยมีคำสั่งไม่ฟ้อง
ครับเอาฟอกเงินครับสั้นๆครับ
ทีนี้ ตามกฎหมายฟอกเงินเนี่ยเราจะขอ อันนี้กฎหมายฟอกเงินขออนุญาตอ่านโพยนิดนึงนะคะ
อันนี้อ่ะโอเคเอา
ตามกฎหมายฟอกเงินแล้วเนี่ยเราต้องดูพรบการฟอกเงินเป็นหลักก็คือพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพศ2542ทีเนี้ยทุกคนก็เลยจะงงว่าแล้วพระเนี่ยผิดอะไรเราก็ต้องไปดูที่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1 อนุ 16 ว่าด้วยเรื่องเจ้าพนักงานความหมายนะคะอันที่2ก็คือพรบคณะสงฆ์พศ2505แก้ไขเพิ่มเติมปี2535มาตรา
ครับ
45ว่าด้วยเรื่องเจ้าพนักงานแล้วก็พรปปปชพศ2561มาตรา4วรรค1วรรค2โดยเฉพาะวรรค2ให้ความหมายคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐขีดเส้นใต้คำว่าเจ้าพนักงานอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติซึ่งเจ้าพนักอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติก็ต้องย้อนกลับไปดูที่พรบคณะสงฆ์พศ2505แก้ไขเพิ่มเติมปี2535มาตรา45ก็คือเป็นตามนั้นทีนี้เรามาดูที่การกระทำความผิดกันการกระทำความผิดความผิดมูลฐานความผิดก็คืออยู่ในมาตรา3อนุ5ว่าด้วยเรื่องเจ้าพนักงานดูประกอบกับพรบคณะสงฆ์พศ2505มาตรา45บวกกับมาตรา36 37มาตรา37เจ้าอาวาส หน้าที่ของเจ้าอาวาสคือ อนุ1บำรุงรักษาศาสนสมบัติของวัด แล้วก็มาดูอีกทีในมาตรา40ศาสนสมบัติของวัดได้แก่ทรัพย์สินของวัด ซึ่งเงินก็คือทรัพย์สินของวัด ทีนี้ก็มาดูวรรค2ว่าโดยปกติ ศาสนสมบัติของวัดเจ้าอาวาสมีหน้าที่ที่จะต้องบำรุงดูแลรักษาตามกฎกระทรวงอันนี้ขอลงลึกนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นจะมองไม่เห็นภาพ เราก็ต้องดูที่กฎกระทรวงฉบับที่2พศ2511ข้อ5ข้อ6ข้อ8อันที่2ก็คือกฎกระทรวงว่าด้วยเรื่องการดูแลศาสนสมบัติของวัดพศ2564ข้อ7เรื่องการเก็บเงินไม่เกิน 100,000 บาทถ้าเกิน 100,000 บาทก็ต้องไปเก็บไว้ที่วัด แล้วก็ต้องดูวรรค2ว่าในการนำเงินบริจาคมาใช้เนี่ยโดยปกติแล้ว ตามคำสั่งมหาเถรสมาคมเรื่องการควบคุมการเรี่ยไร การเงินพศ 9 ข้อ 5 บอกไว้ว่าถ้าจะเรี่ยไรเงินเนี่ยทำไม่ได้ แต่ว่าหลัก ทำไม่ได้ แต่ว่าในการที่เราจะ เอาเงินบริจาคเรี่ยไรเงินบริจาคเพื่อที่จะสร้างอะไรอันใดอันหนึ่ง สามารถทำได้แต่ก็ต้องไปยื่นต่อคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องขอเป็นเรื่องๆไป ตัวอย่างเช่น วัดต้องการที่จะบำรุงโบสถ์ใช้เงินจำนวน 300,000 บาท ก็ต้องยื่นเรื่องไป แล้วเราก็ต้องหาเงินบริจาคจำนวน 300,000 บาท พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ปิดบัญชีวัด อันนี้ถือว่าไม่ผิดกฎหมาย ทีนี้ การกระทำความผิดเนี้ยมันเป็นการทำความผิดที่นอกราชอาณาจักรบวกในราชอาณาจักร
ตรงนี้สำคัญ
อันเนี้ยเราต้องดูที่พรบป้องกันการปราบปรามการฟอกเงินพศ 2542 มาตรา 3 วรรค 2 ที่เขาบอกว่าการกระทำความผิดส่วนใดส่วนหนึ่งมีทั้งในราชอาณาจักรนอกราชอาณาจักรก็ให้ถือว่าเป็นการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเหมือนกัน ทีเนี้ยเราก็ต้องดูมาตรา 6 มาตรา 6 กำหนดว่าการกระทำความผิดทั้งนอกราชอาณาจักร ในราชอาณาจักรตามมาตรา 3 วรรค 2 ให้ได้รับโทษในราชอาณาจักรด้วย พอเราทราบแล้วว่าการกระทำความผิดของพระซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตามพรบคณะสงฆ์ตามพรบปปชหรือว่าตามประมวลกฎหมายอาญาเราก็ต้องมาดูมาตรา 10 ของพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพศ 2542 ว่าด้วยเรื่องการกระทำความผิดเกี่ยวกับเจ้าพนักงานว่าให้รับโทษ 2 เท่า จากโทษที่อยู่ปัจจุบัน ซึ่งโทษก็คือต้องดูมาตรา 60 ตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพศ 2542 ว่าได้รับโทษจำคุก 1-10 ปี หรือว่าปรับเรื่องมูลนิธิสมาคมองค์กร ถือว่าเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรหรือไม่ เป็น บริษัทจำกัดมีหน้าที่เหมือนกันหรือไม่ จะบอกว่าวัดนะคะตามมาตรา 31 วรรค 2 มาตรา 32 เขาบอกไปว่าวัดเนี่ยถือว่าเป็นนิติบุคคล แต่ว่านิติบุคคลพิเศษตาม กฎหมายปกครอง มันเป็นกฎหมายพิเศษเนี่ยการที่วัดจะไปเรี่ยไรขอเงิน หรือว่าการเอานำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์แบบนั้นมันจึงทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น สรุปรวมๆเลยก็คือว่า เมื่อเจ้าอาวาสมีหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาตามพรบคณะสงฆ์ตามพรบปปช เมื่อกระทำความผิดก็ต้องได้รับโทษในฐานะเจ้าพนักงานคนหนึ่งค่ะ
ครับโอเคครับจบอ่ะคุณยุมา เอาละ เรื่องคุณยุแล้วไอ้นี่คือข้อกฎหมายเราบอกมาแล้ว คุณยุครับ มีข้อกังขาที่เขาบอกว่าคุณยุเนี่ยวีซ่าเอาวีซ่ามา เขาบอกว่าวีซ่าเนี่ย โอ้ยเก็บแพงมากนะครับไปนั่งไลฟ์สดบอกว่าวีซ่าเอายุบอกได้ให้นักข่าวเอาบอกก่อน นะโอเคครับเรื่องวีซ่า
คือวีซ่าเนี่ยค่ะ คือวีซ่าค่ะยุทธรรมทั้งหมด11 คน ซึ่งแต่ละคนจะมีวีซ่าแตกต่างกันอย่างภิกขุ พระสงฆ์ท่านมี3 รูป ยุทธธรรมวีซ่าเป็นวีซ่าเป็น ผู้มีผู้พำนัก วีซ่ามีผู้พำนักถิ่นฐานในประเทศเยอรมนีหรือวีซ่าที่จะไปอยู่แล้วก็ทำงานด้วย นี่การกระบวนการขั้นตอนแต่ละอย่างอ่ะมันใช้เวลาค่อนข้างนาน อย่างเช่นว่า อย่างเช่นของภิกขุท่านของเจ้าอาวาส กระบวนการเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะมากค่ะ กว่าจะได้บัตรเนี่ยการถือวีซ่าแต่ละประเภท ซึ่งจะแตกต่างกันมาก
มันเยอะมากอ่ะ
มันเยอะมากค่ะ
เอาอย่างนี้เอาตอนนี้ก็ได้เอาอย่างนี้ไม่ต้องไปเปิดครับเอาอย่างนี้เอาผมเปิดอธิบายเลยอธิบายว่า
คือ
ทั้งหมดทำ11 คนเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วคนละกี่ครั้ง
ก็
คนละกี่ครั้ง
คนละ3 ครั้งค่ะ แล้วก็มี 2 ครั้งด้วยของเจ้าวาดโอ้นับไม่ถ้วนเป็น10อะค่ะ
แล้วของเจ้าอาวาสเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่า กว่าจะได้บัตรประชาชนของเยอรมันเนี่ยเขาถือครองปีต่อปี การดำเนินการเนี่ยค่อนข้างยากต้องไปประสานงานทั้ง หน่วยงานรัฐ เช่นกรมแรงงานประกันสังคมต่างๆ ซึ่งวีซ่าทั่วไปเป็นไปไม่ได้ที่จะได้ บัตรประกันของท่านก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่เป็นประกันอะไร
ประกันสังคมค่ะ
ประกัน
อืม
เหมือนสุขภาพอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ซึ่ง ใช่ค่ะ คือกว่าจะได้แต่ละอย่างเนี่ย เราจะต้องมีการไปแจ้งทะเบียนบ้านวิ่งเดินดำเนินการที่อำเภอ ของเยอรมันค่อนข้างที่จะ หลายครั้งแล้วทุกวันด้วยแล้ว ก่อนที่จะ เหลือ ท่านรูปเดียวที่วีซ่าเนี่ย ได้ท่านเดียวสำหรับวีซ่าผู้พำนักเพราะว่า สมาคมเนี่ย มันไม่สามารถรองรับ พระสงฆ์ได้เพราะไม่มีกฎหมายให้พระไปอยู่ที่เยอรมันก็เลยว่า ทางเจ้าหน้าที่ตม.ก็เลยแนะนำให้ไป เปิดมูลนิธิพอไปเปิดมูลนิธิโอเคทางตม.ก็ให้แค่ท่านเดียวคือในก่อนหน้านี้ยุมีการทำวีซ่าดำเนินการไปแล้วค่ะทำงานเรียบร้อยแล้วมีทั้ง3รูปเรียบร้อยแล้วบัตรประกันสังคมอะไรเนี่ยมีงานครบหมดแล้ว หลังจากนั้นก็ ดำเนินการมาตลอดถึงปี 2021 ท่านได้ถือบัตรประชาชน มีข่าวมีออกข่าวหนังสือพิมพ์ด้วยค่ะ
อืม
คือตรงนี้ก็ขอชี้แจงเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะแล้วก็นานซึ่ง
ค่าใช้จ่ายในการทำวีซ่า
ค่าใช้จ่ายในการทำวีซ่าเดี๋ยวจะให้เป็นเอกสารข้อมูลไปค่ะ
เดี๋ยวอันนี้จะแจกนักข่าวค่ะ
จะแจกนักข่าวค่ะ
ครับ
บัตรประชาชนใครที่ไหนประเทศไหน
เยอรมนีค่ะ
ของใคร
ของ
ออกให้ใคร
ท่านพระคึกฤทธิ์ค่ะ
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ทั้งหมด เท่าไหร่ครับ ที่จ่ายไป
มันมีค่าทำวีซ่าทั้งหมด 42,200 ยูโรค่ะ
อ่า
แล้วก็
42,200 ยูโรนะ
ใช่
ไม่ใช่บาทนะ
ยูโรค่ะ
เอาอัตรา38 บาทคูณเข้าไป
ใช่ แล้วก็เรามีการเรื่องแปลเอกสารด้วย ซึ่งการแปลเอกสารเนี่ย มันเยอะมาก คือเราจะปริ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเอง
แต่
นิดหน่อยเนี่ยจริงๆ
ให้พนักงานสอนนี่เยอะมาก
เยอะมากแต่จริงๆงานที่ทำให้ท่านในการแปลเกี่ยวข้อง
เยอะมาก
คุณยุ
องค์กรทุกอย่างเนี่ย
คุณยุผมขออนุญาตเข้าประเด็นหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณยุกับพระคึกฤทธิ์เนี่ย เราไปรู้จักกันยังไง แล้วทำไมถึงมีการไปสร้างมูลนิธิที่ประเทศเยอรมัน
ครับเอาเลยครับ
ตรงนี้ขอให้ชี้แจง
ก็คือรู้จักทางรายการคุณไตรภพค่ะ ศรัทธาท่าน เห็นท่านเป็นแบบเทศดี ท่าน เรารู้สึกว่าโอ้นี่แหละ พระอรหันต์ละ แล้วก็มีการ connection ติดต่อแล้วเพื่อนก็ให้ติดต่อได้คุยกับไลน์กับท่านมาค่ะ แล้วก็มีการคุยกันไปเรื่อยๆ จนนิมนต์พระ ไปยุโรป ซึ่งบางคนเนี่ยคิดว่าการนิมนต์พระไปยุโรปเที่ยวแรกเนี่ย คิดว่าให้พระท่านจ่ายจริงๆไม่ใช่นะคะ ตัวยุจ่ายเองปี 2016 คนเดียวด้วยค่ะ ค่าเครื่องบินค่าที่พักค่าอาหารคนเดียวด้วยค่ะ